สำหรับวันนี้ ที่ทำการบันทึก คงเป็นวันที่ 5 เมษายน 2521 เมื่อผ่านปราณบุรีมาแล้วก็เป็นเมืองพง เมืองกุยบุรี ทั้งสามเมืองนี้ก็ชื่อว่าเป็นเมืองโบราณ ถ้าเราจะมาคุยกันถึงประวัติเล็กน้อยก็รู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรนัก เพราะว่าเรื่องเมืองทั้งสามนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็เรื่องสำคัญมันก็ไม่มีมาก จะมีมากก็เป็นแต่เพียงว่าประวัติปรัมปราของโบราณเท่านั้น ก็ขอผ่านไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพูดกันถึงทรัพยากรอันนี้มีมาก ในประเทศไทยทั้งหมดมีทรัพยากรมากที่เราไม่สามารถจะไปกรพยากรณ์ให้ครบถ้วนได้ ต่อไปก็เข้าถึงเมืองประจวบ เมืองประจวบคีรีขันธ์ แปลว่าเป็นเมืองที่มีกองภูเขามาก เมืองนี้ เป็นเมืองที่มีความสำคัญประวัติศาสตร์จุดหนึ่ง คือว่าจากเพชรบุรีมาผ่านหัวหิน แล้วก็เข้ามาถึงเมือง ปราณบุรีเมืองพงและเมืองกุยบุรีแล้วเข้ามาถึงเมืองประจวบ <coughs> ในสมัยหนึ่งเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ก็จัดว่าเป็นจุดจุดหนึ่ง ที่ญี่ปุ่นขึ้นที่นี่ ถ้าเราจะพูดกันถึงประวัติศาสตร์ก็คงจะยุ่งมากไป เพราะอะไรก็เพราะว่า เป็นเรื่องที่ปรำปราแล้วก็มีนักเขียนเขาเขียนไว้มากแล้วก็ขอผ่านไป เมื่อออกจากเขตเมืองประจวบ ก็ดิ่งตรงมาจังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพร อันนี้ต้องคิดอยู่นิดหนึ่ง เพราะว่ามาเดินทางมาถึงจังหวัดชุมพร ก็ต้องย้อนคิดไปถึงหัวหิน เพราะว่าหัวหินได้สร้างประวัติความเป็นมาไว้มาก เกี่ยวเนื่องกับชุมพร คือเมื่อปีพ.ศ. 2517 ได้เท่าไหร่จำไม่ได้ 17 18 19 จำไม่ได้นัก ได้เดินทางมาที่ชุมพร แล้วก็ในช่วงกลางในพักที่หัวหิน ตอนนั้นแหละบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ก็ได้ทราบประวัติสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านพักของสื่อสารทหารอากาศ ที่หัวหิน ได้ทราบข่าวว่า มีเขตของประเทศในเขตของประเทศไทย เรามีน้ำมันมาก เพราะว่าในคืนนั้นได้พักอยู่ เนื่องในว่ามาจังหวัดภาคใต้ กลับไปได้2 วัน ก็เดินทางมาใหม่เพราะว่ามันขาดอยู่แค่จังหวัดชุมพร ตั้งใจจะไปจังหวัดชุมพรแต่พอถึงประจวบคีรีขันธ์ก็รู้สึกว่าปวดศีรษะอย่างหนักและเป็นไข้ ให้เมย์ขับรถกลับไปนอนอยู่ที่หัวหิน เวลากลางคืนปรากฏว่าท่านเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศเวลานั้น คือท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์เจ้ากรมสื่อสารทหารเวลานี้ ท่านไปเยี่ยมคุยกับท่านพอสมควร การป่วยคราวนั้นปรากฏว่าต้องไปนอนพักอยู่ที่โรงซ่อมรถชั่วครู่หนึ่ง ก็เดินทางกลับมาถ้าคุยกับท่านเจ้ากรมพอสมควรเวลากลางคืนก็เข้านอนดึกหน่อยเข้านอน เมื่อเวลาเข้านอนก็ปรากฏว่ามีคนคนใหญ่ ท่าทางสูงกว่าประตู เวลามันมืดก็เห็นเป็นนุ่งดำใส่ดำไปหมด เดินเข้ามาทางประตูแต่ไม่เปิดประตู เข้ามาถึงข้างประตูข้างที่นอนเธอก็ก้มลงหยิบหมวก หมวกลูกนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าหมวกไหมสับปะรด เห็นแกหยิบหมวกจึงได้ถามว่าคุณเป็นใคร อยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าตามปกติผมพักอยู่ในห้องนี้ แต่ว่าคืนนี้ท่านมาผมจะเป็นอยู่ยามข้างนอก พอชายคนนั้นเดินออกไปแล้วก็มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เข้ามานั่งคุยผู้หญิงนี่มีมากด้วยกัน แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรูปร่างท้วมๆรู้สึกว่าจะเป็นหัวหน้าคนทั้งหมด เธอเข้ามายกมือไหว้ไหว้เหมือนกันแต่งตัวสวยงาม เธอก็มาบอกว่า พวกเธอเป็นชาวไทย และก็เป็นคนไทยโบราณ แต่ว่าเวลานี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์กันหมดแล้ว เธอคุยให้ฟังว่าตามที่ประวัติศาสตร์ เขียนบอกว่าคนไทยมาจากประเทศจีน แล้วเข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยหลังพุทธกาลคือพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลกไม่จริง แต่บอกว่าไม่จริงพวกกลุ่มของเธอนี่แหละเป็นกลุ่มแรก ที่มาจากเมืองปาเมืองปาเขาบอกว่าเป็นชาวจีนทั้งหมดนั่นไม่ใช่ ความจริงมีชาวไทยอยู่มาก ได้หากินเรื่อยๆลงมาผ่านประเทศจีนผ่านอินเดีย และก็ผ่านทางพม่าเข้ามาทางมริด ลงมาทางจังหวัดเพชรบุรี มาตั้งอาชีพประกอบกันเป็นกลุ่มๆจะเรียกว่าตั้งเป็นประเทศก็ไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่มน้อยๆกลุ่มหนึ่งของคนไทยสมัยนั้นก็มี200คนบ้าง300คนบ้าง 1,000 คนบ้าง ที่ถึง 2,000 คนก็ไม่มีอยู่เป็นเกาะๆความเป็นอยู่ก็อยู่ด้วยความเป็นสุข เพราะว่าไม่มีใครมารบกวนเวลานั้นคนน้อยกว่าภูมิประเทศ นี่เป็นเรื่องยืนยันของหญิงชาวสวรรค์ ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์จริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องของผี พ่อไม่ขอยืนยันขบรรดาลูกทั้งหลายที่มีกำลังจิตประกอบไปด้วยศรัทธา มีบารมีครบถ้วนทั้ง10ประการ มีจิตใจหวังซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์จงพิสูจน์ดูเมื่ออารมณ์เข้าถึงจุดนั้น แล้วก็จงทราบว่าเวลานั้นพ่อไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติ เป็นแต่เพียงว่านอนทำใจสบายให้มันว่างจากอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลง จิตเป็นขาลมใจเป็นสุขแบบเบาๆจิตในเวลานั้นยังอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิ ในประการหนึ่งการเห็นก็เป็นการแสดงของท่านพวกนั้นไม่ใช่พ่อตั้งใจจะเห็น การเห็นนี่มันได้สองอย่างสำหรับคนที่เขาได้ทิพยญาณ เขาบังคับการเห็นได้ต้องการจะเห็นใครที่ไหนก็ได้ เมื่อไรก็ได้ถ้าท่านที่ไม่ได้ทิพยญาณ แต่ว่าท่านผู้ต้องการให้เห็นจะมาพูดมาคุยด้วยก็เห็นได้เหมือนกันด้วยอานุภาพของเทวดาหรือพรหม จำไว้ว่าการเห็นเป็นเช่นนี้ ฉะนั้นท่านคนปากดี ที่บอกว่าพระมหาวีระชอบอวดฤทธิ์อวดเดชท่านไม่มีความรู้อะไรเลย เป็นอันว่าท่านผู้นั้นไม่ได้ประสีภาษาเรื่องนี้เสียเลยนี่พ่อไม่ได้นินทาเขา จงอย่าถือเรื่องนั้นมาเป็นครูคนประเภทนี้คือถือมาเป็นครูลูกของพ่อทั้งหมดก็จะต้องลงนรกไปตามๆกัน เพราะว่าท่านพวกนั้นยังนินทาคนอยู่นี่ท่านจะดีได้ยังไงอันนี้ไม่ใช่นินทาท่านนะ เกรงว่าลูกของพ่อจะเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านคุยให้ฟังถึงทรัพยากรต่างๆในเขตตอนใต้นี้ยังมีอีกมากว่าถึงตอนใต้ตั้งแต่เพชรบุรีไปจนกระทั่งสุดปลายเขตแดน แดนจดระหว่างไทยกับมาเลเซีย จุดหนึ่งที่เป็นเขตไทยต่อมาเลเซียจุดนี้เราต้องคิดอยู่นิดหนึ่ง ว่ามีดินแดนอยู่ส่วนหนึ่ง คิดกันว่าเดิมทีควรจะเป็นภาคพื้นของแผ่นดินไทย แต่มาเพราะอาศัยผู้ทรงอำนาจวาดแผนที่คลุมจุดไว้จุดหนึ่งต้องคิด แต่ว่ามันจะจริงไม่จริงเพียงใดก็ตามแต่มาเลเซียเขาว่าเป็นของเขา และจุดนั่นแหละมีผู้ก่อการร้ายมาก มีโจรแบ่งแยกดินแดนบ้างมีโจรจีนบ้างมีผู้ก่อการร้ายบ้าง และก็มีพวกผู้ร้ายบ้าง แต่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพราะคนทั้งหลายพวกนั้นเขามีเจตนาอย่างนั้นพ่อไม่เชื่อ เพราะว่าจุดนั้นเป็นแหล่งทองคำที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ <coughs> ไม่ใช่มนแฟรมมันเป็นทองคำ ทองคำธรรมชาติที่ขุดขึ้นมาได้แล้วมันเป็นทองคำที่มีค่ามาก พ่อคิดว่ามาเลเซียเขารู้ แล้วก็คงจะขุดทรัพยากรพวกนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ของเขา ที่พูดนี่ไม่ใช่พูดเพราะอาศัยจะให้ไทยเรากับมาเลเซียรบกัน เพียงแต่เพียงว่าเผยผืนแผนที่ของแผ่นดิน ในเขตชนกันนั้นมันไม่แน่นอน <coughs> ถ้าเป็นเรื่องของป่า <coughs> เขาลากเส้นกันไปลากเส้นกันมานี่มันก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรภายใต้ภาคพื้นดินนี่เราก็มองไม่เห็น รวมความว่าท่านหญิงทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็ชี้ให้มองดู จุดต่างๆคือมีทรัพยากรภายในผืนแผ่นดินของประเทศไทย พ่อมองดูด้วยอำนาจของเธอ เธอบรรดาในเห็นแล้วก็ตกใจ ที่ว่าโอ๋หนอประเทศไทยเป็นเมืองทองจริงๆ มีทรัพย์มหาศาลอย่างนี้ก็น่าจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของโลก แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่คนไทยเรายังไม่รักไทยแท้ ที่พ่อว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องของชาวต่างประเทศเสียหมด คนเราไปเรียนมามากแต่ไม่อยากจะทำอะไรให้ปรากฏว่าเป็นผู้มีความสามารถ แต่ในช่วงระยะเวลานี้คนไทยเราก็ดีขึ้นมามากแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะรัฐบาลเริ่มปล่อยอิสรภาพในการคิดค้นคว้า และก็เริ่มมีการสนับสนุนนี่มีความสำคัญมาก มาพูดกันถึงว่าหญิงผู้นั้นแกเล่าสู่ให้ฟังถามว่าพรุ่งนี้ท่านจะไปชุมพรใช่ไหม ก็ตอบว่าใช่เธอจึงได้บอกว่าไปชุมพรจะได้ข่าวน้ำมัน เพราะศูนย์ในการสายการเดินน้ำมันจะออกจากหลังต้นของชุมพรคือในเขตก่อนๆถึงชุมพรหน่อยหนึ่ง เดินไปในพม่าเข้าเขตพม่าไปประมาณ30 กิโลเมตร ก็จะเข้าเขตถึงจุดที่มีน้ำมันมันพวยพุ่งขึ้นมาเป็นหนองน้ำพวกชาวกะเหรี่ยงอิสระช้อนไปใช้น้ำมันได้ทันที เคยจุดไฟได้ทันที โดยไม่ต้องไปกลั่น ถ้าเป็นประมาณน้ำมันประเภทเนื้อหยาบก็คล้ายๆกับว่าเป็นน้ำมันกิโลแต่มีสีแดง จุดไฟลุกแต่ว่าเป็นควันหน่อย พ่อคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำมันแบบนั้นเราก็น่าชื่นใจคนโบราณเขามีความเข้าใจกันในเรื่องนี้ สำหรับต่อมาเธอก็บอกสายการเดินของน้ำมันจากมาริด มีคนเขาบอกว่าน้ำมันไม่สามารถจะทะลุภูเขามาได้ พ่อก็แปลกใจเหมือนกันแต่ผีบอกว่ามาได้ มาแล้วก็มาชนจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาทจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้เริ่มเป็นปากอ่าว ออกนครสวรรค์ดิ่งลงกรุงเทพ เธอว่าอย่างนั้น แต่น้ำมันนี่อย่าอยู่ลึกอยู่ตื้นต่างกัน เมื่อมาถึงชุมพรปี 2517 ได้รับคำพยากรณ์ไว้จุดหนึ่งขณะที่ทำการบูชาพระ ได้ยินเสียงบอกว่าเจ้าเฒ่า กรรมเก่าของมึงมาถึงแล้วมึงจะต้องเดินทางทั่วประเทศ เวลานั้นพ่อมองไม่เห็นจริงๆว่าความจำเป็นที่จะเดินต้องเดินทั่วประเทศมันจะมียังไงสำหรับคนอย่างพ่อ พ่อไม่มีคนมีความสำคัญอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเดินเที่ยวเล่นมันก็ไม่ไหวทุนรอนมันก็ไม่มี <coughs> ยังได้ถามท่านว่าเหตุผลมันเป็นยังไง ท่านก็บอกว่ากรรมเก่าของมึงมาถึง สมัยหนึ่งมึงเคยร่วมสร้างประเทศชาติไว้เพื่อให้ไทยอยู่เป็นสุข เวลานี้ประเทศที่มึงทำไว้ กำลังจะมีภัยเข้ามาทำลาย ฉะนั้นมึงจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อความอยู่รอดของประเทศไทย ถามว่าทำคนเดียวหรือ ประเทศมันใหญ่กระต๊อบเล็กๆส้วมหลังเดียวยังทำคนเดียวไม่ได้ นั่นก็บอกว่าไม่ใช่คนทุกคนของคนไทยจะรวมใจกันรักษาความเป็นไทย แต่ว่าเองก็มีความสำคัญจุดหนึ่งเรียกว่าทุกคนต่างคนต่างทำแต่กลุ่มของเองจะใหญ่สักหน่อยหนึ่ง มีคนร่วมมือมากทั่วประเทศแต่ว่าไม่ใช่ทุกคน แต่ถึงอะไรก็ดีเราก็จะวางคนของเราไว้แต่ละจุดละจุดแบบฉบับที่ทำมาแล้วก่อนหน้าพระเจ้ารามคำแหง ก่อนที่พระเจ้ารามคำแหงมหาราชจะยึดเขตประเทศไทยภาคใต้ทั้งหมด เจ้าก็เป็นพระแบบนี้เดินดงพงไพรมา รวบรวมกำลังใจของคนไทยไว้ก่อน เมื่อจอมบพิตรอดิศรพระเจ้ารามคำแหงมหาราชเดินทัพเข้ามาจึงมีการยึดได้โดยสะดวก คำว่าโดยสะดวกไม่ใช่ว่าเจ้าทำแล้วคนทั้งหมดมาถึงก็ยกมือยอมรับไม่ใช่อย่างนั้น เป็นสร้างกำลังใจให้มีความเข้าใจว่าเวลานี้คนไทยเราตั้งประเทศเขตพระนครขึ้นแล้ว ให้รวมคนไทยกันขยายอาณาเขตคนไทยปกครองคนไทยเองจะมีความสุข เมื่อพูดถึงเขตชุมพรก็ต้องคิด ชุมพรก็ดีประจวบคีรีขันธ์ก็ดี กุยบุรีปราณบุรีเมืองพงเพชรบุรี มองลงไปภาคใต้พื้นปฐพีตามที่แม่หญิงก็ชี้พ่อตกใจโรครัก ทั้งทองคำธรรมชาติ ทั้งเพชรนิลจินดา ทั้งแร่ธาตุที่มีค่าน้ำมันมาก เป็นอันว่าทรัพย์สมบัติที่ปีเป็นทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็มีมาก เป็นทรัพย์ธรรมชาติก็มีมากดีใจที่เมืองไทยเป็นเมืองทอง พ่อเขาผ่านไป ถึงเมืองสุราษฎร์ธานีเมืองนี้ต้องคิด ไอ้เมืองสุราษฎร์ธานีนี่ แล้วเราก็เลี้ยวไปกระบี่ ฮะ เมื่อเลี้ยวไปจังหวัดกระบี่ แล้วต่อไปเราก็ไป อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช สำหรับกระบี่เป็นสายเดียวกับภูเก็ตตรังพัทลุง ตอนนี้มีอะไรบ้าง ใครจะปานเป็นมัคคุเทศก์นำทางถามนิด สำหรับพี่ช้างสายหน้า ว่าตอนนี้ยกเรื่องราวขอให้แม่กัญญายอดนารี ศรีสุพรรณวดีศรีโสภาคอ๋อใครนะน้องหญิงเลย อ๋อเป็นแม่ศรีเลย สุพรรณวดีศรีโสภาค อารมณ์ว่าไป เมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองมีอาถรรพ์ เมืองกระบี่เมืองภูเก็ตเมืองพังงา เวลานี้กลายเป็นเมืองมีอาถรรพ์ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าคนต่อคน ฟันต่อฟันลิ้นต่อลิ้น ที่มีความชินกันจนเป็นปกติแต่ก็ที่น่าเสียดาย ที่คนไทยในที่นี้บางพวกเห็นแก่ตัวมากเกินไป นี่เราก็รวมนครศรีธรรมราชเข้ามาด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มี บางพวกไม่ได้ใช้ปัญญาที่ดีเพื่อยึดนำกำลังใจของคนไว้ในอำนาจของตน กำลังใจที่จะยึดให้คนเป็นคนร่วมกันนั่นก็คือความดีต่อความดี ไม่ใช่มาสงสัยซึ่งกันและกันไม่ใช่จะใช้อำนาจ อำนาจที่เราจะใช้ให้ดีก็จริงๆก็ต้องเป็นอำนาจได้แก่ความดี ต่อมาแล้วก็มารวมทั้งหมดจังหวัดทั้งหมดนี้มีอะไรบ้าง เฉพาะจังหวัดภูเก็ต จังหวัดนี้ต้องคิดมีเพชรที่มาจากแร่ที่มีความสำคัญคล้ายนิวเคลียร์ มีมาก แร่อย่างอื่นก็มีมากถ้าแร่ประเภทนี้เราจะงัดขึ้นมาได้แล้วมันมากมายเหลือเกิน และก็มีแร่ดีบุก แร่ดีบุกเวลานี้ที่เขาเอาขึ้นมามันก็ติดแร่ที่มีความสำคัญขึ้นมาด้วย ช่วยเกื้อกูลแก่บุคคลผู้ได้ประโยชน์ แต่เราก็น่าเสียดาย ที่เราเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแร่ไม่มีโอกาสจะรู้จักแร่ประเภทนี้ เห็นของดีเป็นของเลวซึ่งเป็นกากของดีบดเราบกแล้วก็ทิ้งไป นอกจากนั้นเขตน้ำมันใหญ่ติดอยู่กับเกาะภูเก็ตก็มีมาก แหล่งใหญ่มากเป็นทะเลเทือกยาว ถ้าเราเจาะน้ำมันจุดนี้ได้จะมีความหมายสำคัญ ดึงมาใช้เท่าไรเท่าไรเท่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าจะใช้ประสัก 4,000 ปี น้ำมันตุ่มนี้มันยังไม่มีความรู้สึก ยังไม่มีความรู้สึกว่ามันจะหมดลดลงไป สำหรับดับน้ำเมืองนครศรีธรรมราชนั่นไซเวลานี้เรื่องใหญ่สำคัญมันก็จะเกิดขึ้นอีก คือภูเขาที่มีสภาพเหมือนภูเขาศูนย์และมีแร่มนแฟรมซึ่งเป็นแร่ที่มีราความครับ มีราคาแพงมากเกิดขึ้นในภูเขาทั้งโลก ภูเขาลูกนี้ชื่อว่าอะไรพ่อไม่รู้จัก ไม่อยากจะรู้จัก แต่ก็เข้าใจว่าภูเขาลูกนี้จะเป็นเมืองมรณะอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งทางราชการถ้าไม่สนใจ ไม่หาทางป้องกันไว้เสียก่อนมันก็จะมีประเภทแบบเขาศูนย์ เขาศูนย์นี่ก็แปลกมีเจ้าของเหมือง ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเดิมทีคนมาขุด20 นาทีต่อ 3,000 บาท ต่อมาก็มา20 นาทีต่อ 30,000 บาท เวลานี้ขึ้น20 นาทีต่อ 300,000 บาทเสือนอนกิน เวลานี้เขาสวนก็ยังมีเป็นทรัพยากรคับคั่ง แต่ว่าการที่ได้แร่มากๆนี่ค่าภาคหลวงไปไหนประเทศไทยน่าจะรวยเราต้องคิด และเขาอีกลูกหนึ่งที่เกิดมาที่พ่อกล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าทางบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่หาทางป้องกันแร่ก็จะขยายตัวออกมามาก ขายไปเป็นแบบแร่เถื่อนทางรัฐจะไม่ได้ ทางรัฐเองก็จะไม่มีส่วนได้ค่าภาคหลวงนี่แหละบรรดาลูกรักทั้งหลาย ที่ผีและเทวดาท่านบอกว่าถ้าคนไทยยังดีไม่พอ ทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่จะขึ้นมาสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้ เพราะขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอันตรายกับคนไทยคนไทยจะต้องฆ่ากับคนไทย เพราะอาศัยความโลภเป็นสำคัญแต่บุคคลส่วนกลางคือเงินส่วนกลางจะไม่เข้าก็ได้เงินภาคหลวง ค่าภาคหลวงมันไม่ได้น่าเสียดายไม่ลูกรัก น่าเสียดายทรัพยากรที่มีอยู่ในการก่อนอันนี้ไม่มีใครเขาสร้าง ต้องถือว่าเป็นบุญบารมีของท่าน ของใครของคนอยู่ในภาคพื้นนี้ที่ควรจะได้ แต่ถ้าจะได้ขึ้นมาเมื่อไรนั่นก็หมายว่าคนไทยต้องเป็นคนดี การมาถึงเมือง นครศรีธรรมราชคณะของเราก็ได้พักที่สถานีตำรวจ ตระเวนชายแดนทุ่งสง ปรากฏว่าท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสุดิน กับร้อยตำรวจเอก ยุทธนา กับภรรยาของท่านพันตำรวจเอกสุดินให้ความอุปการะเป็นอย่างดี เพราะท่านผู้นี้เป็นผู้มีความสนิทสนม และก็เป็นคนดีเอาจริงเอาจังต่อการงาน แต่ได้ว่างานทุกอย่างโลกรัก จะดีคนเดียวนั้นมันไม่ได้ จะต้องมีคนอื่นเห็นอกเห็นใจเห็นประโยชน์เห็นเหตุเห็นผล งานของประเทศไทย ที่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของทุกคนก็เป็นเพราะเหตุนี้ สำหรับต่อนนี้ไป สำหรับเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองอาถรรพ์เพราะเวลานี้ยุ่งมาก ยุ่งมากมีคนที่พูดไม่รู้ภาษากันอยู่เยอะเป็นคนไทยแต่พูดไม่รู้ภาษากัน การเดินทางตั้งแต่ออกจากชุมพร ถึงสุราษฎร์ธานี เข้ากระบี่ไปทุ่งสงไปเมืองนครศรีธรรมราช เราไปได้ชมพระมหาวิหารหรือพระเจดีย์และพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกลับ ก่อนที่จะเดินทางกลับที่ชมอยู่นั้นแล้วก็เจอของแปลกประหลาด คือคนที่แต่งกายคล้ายสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถสามท่าน ติดตามดูพ่ออย่างจิตที่ไม่เป็นมิตร จนทั้งทุกคนต้องคิดว่าเอ๊ะท่านพระสามองค์นี้เป็นพระประเภทใด เป็นเหตุให้สงสัยจนกระทั่งท่านผู้ใหญ่อดีตกงสุล ของฮ่องกงของคนไทยที่ประจำฮ่องกงถ่ายภาพเขาไว้ เป็นที่น่าเสียดายที่ผ้ากาสาพัดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ยกย่องว่าเป็นธงชัยของพระอรหันต์ แต่ก็กลับเป็นเช่นนี้ไปได้อรบรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับเทปหน้านี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ด้วยว่าเวลามันหมดเทปยังเหลือแต่เวลามันหมด ให้เราไว้รับฟังกันในด้านหน้าคือเทปด้านต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี